ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องรับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยเนาะงวดประจำวัน วันอังคารเนาะวันอังคารที่ 30 กันยายน 68 นะครับ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะจันทร์ที่ 29 กันยายนนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มา <coughs> 1 คู่เนาะ1 คู่ 1 นอยเนาะ ก็เป็น นอย VIP นะครับมาล่าง 48 นะครับ ส่วนตัวเลขที่ ลุงตั่นไม่ดึงมาวางเนี่ยก็ มา1คู่เหมือนกันเนาะมาที่ตำแหน่งที่มา ติดต่อกัน4งวดเนาะรอบนี้ก็มา08เนาะ ก็ถือว่า ลุงตั่นไม่ได้ดึงมาเนาะแต่ว่ามาตรงตำแหน่งเนาะ ส่วนหลักร้อยที่ให้ไปก็มาทั้ง2ตัวเลยเนาะมาหน่อย พิเศษกับปกตินะครับ ก็ถือว่าท่านที่จับชุดเพิ่มเติมเนาะก็อาจจะได้คู่นี้ไปด้วยเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 30 กันยายน 68 เนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 30 กันยายน 68 เนาะผลลัพธ์ที่ได้นะครับแถวที่1นะครับได้ 3เนาะ แถวที่2นี่ได้2แถวที่3ได้0นะครับแล้วก็แถวที่4ได้3เหมือนกันนะครับ ต่อไปเนาะก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบ1นะครับ เพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ3 3แล้วก็4นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น2 2 2แล้วก็3ตัวนี้ก็จะเป็น1เนาะ แล้วก็มาแถวที่3 0 0แล้วก็1นะครับตัวนี้ก็จะเป็น9เนาะ แถวที่4 3 3แล้วก็4แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น2นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่30 กันยายน 68เนาะลุงตั่นให้เด่น1เนาะ เด่น1รอง3นะครับ พี่น้อง FC ชอบ1รูด1ชอบ3รูด3นะครับทีนี้ก็มาดู ชุด2ตัวนะครับ ชุด2ตัว ลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์ จับคู่วางเป็น ชุด2ตัวให้กับ พี่น้องรับชมกันเนาะโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ 0 2 1 1เนาะ1 3 1 4แล้วก็2 1นะ3 2 3 3นะครับ เขียนผิดแล้ว ต้อง3 3ให้เนาะ3 3นะครับตัวนี้เนาะ3 3 3 9 4 0แล้วก็49นะครับ ได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบ สถิติ3-4งวดที่ผ่านมาเนาะ โดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้หรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่ แถวที่3ที่4เนาะเป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมาซ้ายลักษณะนี้ก็คือ0 2เนาะต่อมาก็เป็นแถวที่ 1ที่2เนาะแถวที่1ที่2จะเป็นคู่ ซ้ายไปขวาลักษณะนี้เนาะก็คือ1 4นะครับ แล้วก็ มาแถวที่2ที่3เนาะ แถวที่2ที่3เป็นคู่ตรงกลางเยื้องมาขวาลักษณะนี้ ก็คือ2 1นะครับแล้วก็มาแถวที่3ที่4แถวที่3ที่4จะเป็นคู่ ตรงกลางมาซ้ายเนาะก็คือ3 9นะครับ อีกหนึ่งคู่เนาะก็เป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันเนาะเป็นคู่ ขวามาตรงกลางเนาะก็คือ40นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่ ตัวที่ลุงตั่นเน้นให้หรือว่าวงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมาเนาะแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะสำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่30กันยายน68เนาะลุงตั่นให้1กับ9เนาะเป็นหลักร้อย พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์แล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับ
นะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของ ผลลัพธ์ในตารางเนาะ ตัวที่เหมือนกันนี่จะเป็นแถวที่1กับที่4เนาะ ส่วนแถวที่2ที่3เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใกล้เคียงกันเนาะหรือว่า ไล่เลี่ยกันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลย มีความสัมพันธ์กันเลยเนาะ ตัวเลขในตารางเนาะซึ่งก็มีหลายคู่อยู่เหมือนกันนะครับที่จะ สามารถจับเป็นคู่เบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะ ซึ่งก็ต้องมีการเทียบสถิติกันก่อนเนาะก่อนที่จะ เอามาวางตัวเลขนะครับซึ่ง หลังจากที่มีการเทียบสถิติเรียบร้อยแล้วนะครับลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ ประมาณ2คู่เนาะก็จะมี11กับ33เนาะ กรณีที่ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้ก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ ก็ ลุ้นต่ออีกงวดก่อนแล้วกันนะครับท้ายนี้ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ เหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ